สวัสดีครับท่านผู้ชม นี่ก็ตอนเย็นแล้วว่า เก็บมะพร้าวเสร็จก็ มะพร้าวของหลังบ้านเฮ้ยยังเก็บไม่หมดดิ เก็บไม่เยอะมาสัก ไม่กี่ร้อยลูกอะ เดี๋ยวก็จะไปดักปลาไหลไปใส่ตุ่มปลาไหลแต่ว่าบ้องรันยังไม่ได้ใส่เดี๋ยวให้เหยื่อมันน้อยไปเดี๋ยวรอเหยื่อสักหน่อยหาเหยื่อสักหน่อย เอาบ้องรันไปใส่ ข้างๆบ้านไม่รู้จะมีตัวเปล่าช่วงนี้น้ำเริ่มจะลดแล้วแต่น้ำยังขุ่นๆอยู่ ก็ลองดูครับท่านผู้ชม ไปติดตามมาดูครับ นี่ครับ <laughs> ตุ่มย่ามปลาไหลตุ่มดักปลาไหล ตุ่มซื้อนะเจอด้วย <laughs> เก็บมามั่งที่ว่าเขาทิ้งก็เอามาแต่งเอาแล้วก็ ไม่รู้จะ เข้าหรือเปล่าไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่า3 ลูกวันนี้เอา3 ลูกพอ เดี๋ยวค่อยไป ใส่ไอ้บ้องรันปลาไหลค่อยใส่เอาเดี๋ยวรออีกสักหน่อยหนึ่งหาเหยื่อเพราะเหยื่อมันน้อยเหยื่อมันน้อย โอเคครับนี่ก็ได้เหยื่อปลาที่ว่าเก็บไว้ <coughs> นี่เหยื่อปลา สับแล้วก็ ลองดูครับว่ามันจะเข้าหรือเปล่าเดี๋ยว ลองดูสักคืนหนึ่ง ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ ไปทำงานแล้วก็ทิ้งไว้สักคืนก็ค่อยมาเก็บกู้กันโอเคครับตามไปดูกัน <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นไงมั่ง ตอนนี้ก็มาถึงแล้วท่านผู้ชม ป่าปาล์มแต่ว่ามันจะมีร่องน้ำอยู่ ก็น่าจะ มีตัวบ้างนะ แต่รกน่าดูเลย ทางลงไม่ได้เลยนี่รก ต้องเดินมันไม่มีที่จะลงเลยรกเยอะเลยมันเป็นหนองน้ำไม่ใช่เป็นหนองอะเป็นร่องห้วย ถ้าว่าไม่นุ่งกางเกงไอ้ กันน้ำนี่เดินไม่ไหวอะค่ะไอ้ต้นหญ้ามันจะบาดขา ต้นหญ้าเยอะเลย นี่เป็นน้ำนะครับท่านผู้ชมนี่เป็นน้ำหมดเลยเป็นน้ำอยู่ข้างล่างแต่น้ำยุบเยอะแหละน่า จะดักได้ ข้างก็เป็นไอ้ต้นกก เดินยากหน่อยนึงตุปัดตุเป๋ โอ้ยรกเหลือเกิน รกมากเลย โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวหาหมายก่อนเดี๋ยวค่อยให้ท่านผู้ชมได้ดู นี่ครับท่านผู้ชมทำหมายไว้แล้ว ทำที่ตักที่ จะเอา ไอ้ตุ่มลงแล้ว จะมีขี้เลนนิดๆ เดี๋ยวตุ่มลองก่อน ตุ่มลองก่อน น้ำมันจะนั่นสักหน่อย ก็เอาไม้ปักขนาบข้างหน่อย อย่าให้ตุ่มมันลอยครับ นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็เอาเหยื่อมาใส่ เราก็เอาเหยื่อใส่เลย ที่เขาดักเขาก็เขย่าน้ำหน่อย ผมก็เขย่านิดนิดนึง พอให้กลิ่นมันออก ปิดไว้ เดี๋ยวเราก็ทีนี้ก็เอาอะไรมาสาไว้ ให้มันนั่นๆหน่อย อย่าให้คนเห็น แต่ว่าคงจะไม่มีใครลักครับ เพราะว่าแถวบ้านผมก็พี่น้องกัน ว่าถ้าอยากกินก็มาขอกันได้ นี่ครับ กดให้เรียดๆดินหน่อยนึง นี่ครับ โอเคครับ นี่ก็ได้แล้ว แล้วเราก็เอาพวกต้นหญ้าเนี่ยไปหมกเลย หมกเลย ต้นหญ้าพวกนี้คืนเดียวเขาก็เลื้อยคลุมหมดแล้ว เขาจะเลื้อยคลุมเยอะ โอเคครับ ได้หนึ่งหมาย มองไม่เห็นแล้ว ไม่รู้แล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปหมายที่สองกัน นี่ครับท่านผู้ชม นี่เราก็ได้หมายที่สองแล้ว เราเอาตุ่มไปวัดดูประมาณไหน อ๋อ โอเค ประมาณนี้แหละ เอาละ จะให้มันลึกเกิน โอเคครับท่านผู้ชม เราเอาไม้ปักกั้นไว้หน่อย กันมันขยับ มันขยับ มันไม่ขยับ เดี๋ยวดูปากก่อน ปากนี้ ไม้ปัก ปักไว้ ให้มันขยับ ดูปลาไหลมันจะดันแล้วก็มันจะขยับนะครับ นี่ เชือก ปากสักหน่อย น่าจะอยู่ มันจะไม่โยกเยก เดี๋ยวใส่เหยื่อ ตัดง่ามออกไว้ อย่าให้มันประเจิดประเจิง โอเคครับท่านผู้ชมหมายที่สอง เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้หนึ่งหมายแล้วท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะเป็นไงบ้างเป็นป่าคล้านี่คล้าที่ว่าใช้ยิบจา เดี๋ยวดูก่อน <laughs> ไม่รู้จะลงตรงไหนดีเพราะมันจะป่าคล้านี่มันจะแข็งมากเลย เดี๋ยวต้องดูก่อน เพราะว่าเป็นทางน้ำไหล จะมีน้ำไหลลงไปนู่นลงไปสากนู่น แต่ว่าเราจะ ต้องหาที่จมที่ว่านั่นๆสักหน่อยนึง โอเคครับได้แล้วตรงนี้ นี่น่าจะได้สักหมายหนึ่งเอาตรงนี้สักหมายหนึ่งโอเคครับเดี๋ยวเตรียมที่ก่อน ครับท่านผู้ชมหมายที่สาม ใส่เหยื่อลงไปฟึบเขย่าหน่อยเขย่าหน่อยให้กลิ่นมันออก เขย่าหน่อยเดี๋ยวเราค่อยๆหาอะไรมาปิด น้ำล้างถุงต้องปล่อยกลิ่น เหยื่อมันออกไป ล้างด้วย มันจะได้มีกลิ่น เดี๋ยวเราก็เอา ใบ ปิดด้วยเดี๋ยวเราก็เอาอะไรมาสาสักหน่อยนึง จะได้มันจะบังตาสักหน่อยป้องกันครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดอะไรสากอีกสักหน่อยหนึ่งเดี๋ยว พรุ่งนี้ก็ค่อยมาพบกันนะครับสักคืนหนึ่ง สักคืนแล้วค่อยมายกดูว่าจะเป็นไงมั่ง สวัสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเช้าวันนี้เราก็จะไปกู้ไอ้ ตุ่มปลาไหลกันเพราะว่าข้างนอกจะออกไปถ่ายไม่ได้ฝนตกแล้วก็ฟ้าเลยฟ้าร้องด้วย โอเคครับเดี๋ยวผมไปเก็บมาก็ค่อยว่ากันว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ไปติดตามกันนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมมาดูกันว่าได้ทุกลูกแต่ว่าข้าวตัวเล็กๆแล้วก็มีตายมั่ง เพราะว่าน้ำมันท่วมเพราะฝนมันตกไม่กล้าไปถ่ายตอนแกไปดูว่าฟ้ามันลั่นอยู่ฟ้ามันจะเละปุ๊บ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  นี่ครับท่านผู้ชม มีตัวเล็ก ก็ไม่เล็กเท่าไหร่ก็แต่ว่าก็ยังย่อมย่อมอยู่ ตัวนี้ตัวเดียวตัวนี้ตัวเล็ก ตัวเล็กเดี๋ยวเอาไปเลี้ยงต่อเอาไปเลี้ยงต่อท่านผู้ชมเอาไปเลี้ยง นี่กระโดด มีบ่อเลี้ยงอยู่ นี่น่าจะตายลูกนี้สี่ ตัวนะสามน่าจะสามตัวแล้ว ตัวเล็ก สอง ไม่ตาย ก็ไม่ตายไม่ตายโอ้ยไม่ตายโอ้ยฟกฟกฟก ได้ทั้งหมด สอง สอง ห้าตัวตัวเล็กตัวเล็กสองตัวลูกกระจ้อยกระจ้อยตัวหน่อยเดียวสองตัว เอาไปเลี้ยงนี่ก็น่าจะเลี้ยงหมดเพราะว่ามัน ตรงนี้ฝนตกยังไม่ทำกิน ตัวเล็กเยอะ แต่ก็เอาเลย เดี๋ยวเลี้ยงไว้ก่อน ฝนตกๆ นึกว่าตายซะแหละ ไม่ตาย ขาวดีเลย สามลูกขาวมาทุกลูกเลย ครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ไอ้คลิป <laughs> จมปลาไหลก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะฝนมันตกฟ้าแลบด้วย ฟ้าร้องเพราะว่าพายุกำลังจะเข้า เพราะว่าขืนนั่นไม่ได้อันตราย ก็เดี๋ยวหมดฝนชุดนี้แล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ ทีนี้จมบ้องลันด้วย หาเหยื่อ เดี๋ยวหาเหยื่อเตรียมพร้อม โอเคครับ คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ